ท่านนายกคะที่มีข่าวลือว่าเรื่องมีครม.บางคนน่ะไปร่วมงานที่มีติดเชื้อโควิดข้อเท็จจริงยังไงคะ
ข่าวลือเหรอ
ค่ะ
ชี้แจงแล้วเนี่ย
แต่ก็ชี้แจงนี่ก็คือยังไม่ชัดเจนว่าไปหรือไม่ไปแต่ชี้แจงว่าไปตรวจโควิดแล้วไม่เจอค่ะ
แล้วไงให้ผมทำอะไร
ไม่ได้ว่ายังไงก็คือว่าข้อเท็จจริงยังไงแล้ว
ก็ข้อจริงผมก็ไม่ไปกับเขาอะนะเขาก็เรียกมาตรวจสอบอะไรกันอยู่แล้วเขายืนยันว่า ไม่มีเลย
ไม่มีไม่ได้ไป
แล้วผมจะฟังใครฟังข่าวลือหรือฟังข่าวจริง
ก็ข่าวจริง
แล้วทุกคนต้องระมัดระวังที่สุดนะแล้วเขาถ้าเขา เป็นโควิดก็ต้องรักษากันไป ถ้าเรามองมันก็มองเหมือนกับคนทั่วๆไปนะ แต่เขาก็ต้องระมัดระวังให้มากมากขึ้นแต่เขาทำนะ ผมก็ได้ก็เตือนไปอย่าง
จากนี้จะมีการเตือนในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าต้องระมัดระวังกันมากขึ้น
เขายืนยันว่าไม่ได้ไป